เพิ่นว่าโตอักเอาโตนี้ละ เจ้สิบอกเลย ถ้ามันออกปลดหนี้ปลดสินซื้อบ้านซื้อรถได้สบาย หางเดียวแล้วฟันธงมา แต่ว่ามันเป็นชุดอักเอาเพิ่นเพิ่งหลุดออกมาเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวเพิ่นว่า แต่ว่า
ครับผมสวัสดีเบิกทรัพย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผมเป็น วันนี้มาตามแนวทางเจ้ใหญ่นะครับ เจ้ใหญ่เนาะ
โตสุดอักเอา
ครับผม
FC บ้านใดค่ะตัวนี้
อืม
บัดนี้เนาะเพิ่นก็เลยว่า เบิกทราบประสันสุดนี้นั่น พึ่งทรงไห้เด้อแต่ว่าเป็นชุดลาง มันจะมีสามหาง เพราะว่าตัวนี้เราอักเอา เราเอาไปเสี่ยงเราฝันดี
ครับ
เป็นเด็ก หลุดของเราเนาะ
ครับ
ก็เอาไปแบ่งปัน FC เรียกตนว่ารอบพอทีแล้วมันหลุดว่าสั่นก็แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ซื้อไว้พอฟังสำหรับผู้บ่มีงบประมาณ ก็ แนวเพิ่นหมุนอยู่พุ่นเนาะแต่เฮาล็อกอยู่ทั้งพี่ คือเพิ่นส่งโตแคนแคนเพิ่นว่าตัวนี้นะแคนแห้งแต่ว่าอักเอาเพิ่งจะปล่อยให้ FC เราไปเหมาลอตเตอรี่ได้เป็นหลายใบเลยค่ะไป
ครับ
เราเหมาอยู่ทางกรุงเทพฯพุ่น เอาง่ายๆว่า ถ้าถูกชุดนี้ ปลดหนี้ปลดสินซื้อรถเงินสด ซื้อบ้านเงินสดได้เลยเพิ่นว่า เราซื้อไว้หลายคักเราเหมาคักเรามั่นใจเราเอาไปเสี่ยงเราก็ฝันดี เราฝันว่าได้ไป ตึกแหได้ปลาเป็นพวนพู้นนะปลาหลายหลายเต็มแหนะ เราเอาไปเสี่ยง ตัวนี้นะคือตัวที่เพิ่นเน้นที่สุดแล้วก็อักซื้อที่สุด เพิ่นก็สิพึ่งปล่อยให้ FC หาหยิบลอตเตอรี่ผู้อยู่ทางไกลเนาะสำหรับคนชอบนะคะ ก็บ่มักกับพานเนาะจ้ะคือเบิ่งซื่อๆก็ได้เฮาบ่มักเฮาก็บ่ซื้อเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบ่แม่นว่าเพิ่นถืนตัวใดถืนนำนะคะ เบิ่งเงินในกระเป๋าเจ้าของนำซะก่อนเนาะค่ะ ตัวนี้รับอีหลีคันถือเจ้สิซื้อบ้านเป็นหลังเลย อีหลาก็ไปซื้อรถเลยบ่ต้องไปผ่อนเพิ่นว่า โตเดียวให้อีหลาไปซื้อรถเด้อว่าซั่นเพราะเบิกทรัพย์สิซื้อรถ ให้ลูกชายเนาะค่ะ กะ โตนี่เบิกทรัพย์ก็เพิ่งฮู้มื้อนี้เด้
อืม
เบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้มาก่อนเพิ่นเฮาก็โทรมามื้อเช้านี่เลยตื่นแต่ดึก อาบน้ำแต่งตัวฟ้าวมาบอก FC แต่ว่าสำหรับ ผู้ชอบจังเอาเด้อล่ะค่ะ แต่ว่าคันถืกเพิ่นว่าให้ร่วมเบิกทรัพย์สร้างพญานาคเนี่ยเด้อเพิ่นว่าแล้วแต่ศรัทธาคันถืกเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นกะ บ่ถึงเพิ่นก็ซอยเบิกทรัพย์ตลอดแหละค่ะสำหรับการเฮ็ดการสร้าง งวดนี้เบิกทรัพย์ก็ว่าสิให้ได้สร้างล่ะ ก็สิเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ ห้องน้ำไปสำหรับ FC มาก็สิบ่ค่อยมีห้องน้ำเข้าเนาะค่ะก็สิเริ่มสร้างห้องน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันถืก คือสร้างเลย บาดนี้ ห้องกระไดคือกันเด้ บอก FC แล้วแล้วนี่เบิกทรัพย์สิเข้าอุดรนี่พี่น้อง สิเข้าไปเหมาลอตเตอรี่อยู่ทางอุดรเด้ หนองหานก็สิเหมาไล่แต่หนองหานเนาะ จากหนองหานแล้วก็ไปอุดรเหมาให้แขนให้คักเลยพี่น้องคะ กะไผชอบก็จังจัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเท่านั้น ลับเจ้ใหญ่ ชุดซื้อบ้านซื้อรถปลดหนี้ปลดสินตัวนี่ละ สิปล่อยเป็นครั้งแรกสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568กะสำหรับไผที่ตามเลขลับผู้ชายเนาะค่ะ ยังบ่ทันโทรมาเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็บ่ทันโทรไปเนาะค่ะ
ครับ ส่วนมากเขาจะโทรมาบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับเบิกทรัพย์
ถ้าเพิ่นได้เพิ่นจะโทรมาบอกบ่ได้โทรถามเพิ่นยากเด้
อื ม
แต่คันบ่ได้ก็คือบ่ได้นะคะแต่ว่า
เอาแล้วงวดนี้เบิกทรัพย์ไม่ฝันเหรอครับ
โอ้ย เบิกทรัพย์หันว่าฝันก็บ่ฝันดอกแต่ว่าเบิกทรัพย์บวงสรวงมื้อออกพรรษา
ครับผม
ออกพรรษา จุดเลขธูปเด้
อืม
ได้281กับเลขอยู่ต้นไม้ได้51กับ59บ่
ครับ
ค่ะ อันนี้คือส่วนตัวเบิกทรัพย์เนาะค่ะ กับเราเฮ็ดคลิปไปได้เนาะลงไปได้ไป
เอาลงคลิปไปอยู่
ลงคลิปไปอยู่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบก็ได้เนาะเอาบ่
ครับ ครับขอดูหน่อยครับเพื่อ
มันสิมีอันเลขลานพญานาคเด้อจ้าพี่น้อง
อืม ขอดูหน่อยเนาะรอสักครู่นะครับผม เพราะได้ทำคลิปแล้วก็
เออเอารอก่อนสิเบิ่งเจ้ใหญ่เดี๋ยวเบิ่งของเบิกทรัพย์ก็สิว่าถืกอยู่ผู้เดียวอีกละ
เดี๋ยวมันจะพลาดนะครับ เดี๋ยวว่าถูกหลังไม้อีกอย่างนี้นะ
แต่บ่หันก็บ่แม่นดอกของเบิกทรัพย์ก็ได้
ครับ
มื้อเช้านี้ขึ้นมา
แอมแปะไปกับเจ๊ใหญ่นี่แหละเนาะ
<laughs> เอาให้เบิ่งซื่อๆเด้อของเบิกทรัพย์นี่อันจุดธูป FC เพิ่นร่วมบุญมาเพิ่นถืกตำลาว
ครับ
เพิ่นถืกตำลาวแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เบิกทรัพย์สิบวงสรวงไหว้ออกพรรษาปู่ย่าไผจะไหว้นำเปิดโชคเปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดรับทรัพย์บ่ออกพรรษาว่าซั่น
ครับ
เพิ่นได้พากันโอนมาผู้ละเล็กละน้อยได้บายศรีธูปเทียนเนาะจ้าเนาะ
อื ม
ก็เลยว่า จุดให้แน่เป็นหยังว่าซั่นโชคออกพรรษานั่นว่าซั่น นี่เด้
โอ้หลายอาจารย์มาเบิกทรัพย์
หือ หลายอาจารย์ จังว่าเพิ่นโทรมาอยู่ ได้ซื้อบ่ล่ะว่าซั่น โอ้ย มันก็บ่ได้ซื้อ มันหลายอาจารย์ หลายอาจารย์ซื้อบ่ทัน
เอา ขอดูความฝันเบิกทรัพย์หน่อยครับ
อันนี้
กับเลขจุดธูปใช่ไหม
เลขธูปเนาะค่ะ จุดมื้อออกพรรษานะคะ 821 นะคะ เป็นเลขธูป ว่าฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ ฝันเห็นพ่อ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกเลขดอก ฝันว่าไปซุปบักเขือให้พ่อกินกับลูกชาย ลูกชายซุปให้ถ้วยหนึ่งมันบ่เผ็ด เบิกทรัพย์ว่าอันพ่อมักกินเผ็ดก็เลยใส่บักพริกให้ เลยเป็นซุปให้ผู้ละถ้วย อายุลาวก่อนลาวเสียนั่น 50 เนาะค่ะ ฝันเทื่อใดลาวสิออก 50 แต่ว่ามื้อนั้นปล่อยไป 51 เลขซองเนาะค่ะ กับฝันว่าปลาแล่นเข้ามือเนาะค่ะ เบิกทรัพย์มักนี่ 56 เนาะค่ะ มัก 56 50 50 นี่เป็นเลขอายุพ่อ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ว่าบ่ฝันก็ได้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเลข เพียงแต่ว่าฝันน่ะมันเคยมา
ขอดูหน่อยครับ
อันนี้เลขธูปมื้อออกพรรษาเด้อจ้า ผู้ใดจะไปตำลาวตำไทย หรือว่าจะหยิบลอตเตอรี่ 821 เด้อค่ะเด้อ อันนี้เลขซองได้ 59 เลขซองอยู่ต้นไม้เนาะค่ะ ซองเอาผู้เดียว เลขฝันว่าปลาค่อแล่นเข้ามือเนาะค่ะ 56 กะ
หันมาทางนี้นิดนึง 50 เนาะค่ะ ครับผม มองไม่เห็นนะ
จ้ะ 50 กับ 51 เนาะค่ะ 51 นี่ฝันเกี่ยว
อันนี้ อันนี้ของเบิกทรัพย์ใช่ไหมครับ
แม่น 51 นี่คือนำอันตัวเก่าของเจ๊ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม เอาเอาลงก่อนก็ได้ครับ
จ้ะ อันนี้ของเบิกทรัพย์ อันนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่เข้างวดที่แล้วก็ได้สามงวด หลุดงวดที่สี่บ่
อันนี้มา
บาดนี้ของ
ชุดรอคอย อันนี้ล่างหรือบนเบิกทรัพย์เน้นนะฮะ
โอ้ย เจ๊ใหญ่ลาวว่าฟันล่างได้เด้ โอปอ เดี๋ยววงกลมให้ลาวก่อน ลาวว่า มีทุนบ่ลาวว่า มีทุนหลายบ่ลาวว่า อัดไปโลดตัวเดียว คันมีทุนน่ะเพิ่นว่า ลาวฝันดีดี ลาวฝันว่าได้ปลา ลาวฝันได้ปลาเป็นพวงเป็นพวงเลยเด้
ครับ
พร้อมเบิ่งยัง
ขอดูหน่อยครับผม
ของเจ๊ใหญ่นะคะ
เจ๊ใหญ่มาแล้วนะครับ
สามหางนะคะ ตัวนี้ละเพิ่นว่า ตูดโสนดใส่โลด เบิกทรัพย์สิตูดทองใส่ซะบ่นี่ ลาวว่ามีเงินบ่ คันมีเงินอัดหลายๆ เด้อเบิกทรัพย์ว่าซั่น คันผู้ใดบ่มีทุนก็ซื้อน้อยๆ คันบ่มักก็บ่ต้องซื้อ แล้วแต่ดวงเพิ่นว่า
หันมาทางนี้นะครับ
เห็นบ่
ไม่เห็นครับ
คือบ่เห็น
บอกมันเฉียงนะเบิกทรัพย์
เฉียง
เออ ต้องอย่างนี้ครับ
ได้ไหม
แคปไว้ FC แคปไว้เลยนะครับผม
3871 แล้วก็ 40 ตัวที่ว่าตูดโสนดใส่โลด 4004 เพิ่นว่ามีเงินหลายบ่
ลับเจ๊ใหญ่ นะครับ
ป้อมใส่เลย 40 นี่ ปลดหนี้ปลดสิน ซื้อบ้านซื้อรถ มักแฮงหลายเพิ่นว่า
เอาลงก่อนครับผม ได้แล้วครับผม
ตั้งนี้ได้บ่
ครับ ก็เป็นแนวทางนะ FC นะ
คันมักก็ซื้อเพิ่นว่า เราให้มายังแต่สามตัวบน
ครับ
สามตัวบน เราขอเสี่ยงเลขไว้ก่อน เราได้มาแล้ว
ครับ
ขอเสี่ยงไว้ก่อนเด้อ สามตัวบนว่าสิฝันดีบ่ เป็นตาปล่อยให้เอฟซีบ่ คันฝันบ่ดีเราก็บ่ปล่อยหั้นนะ
ครับผม
ฝันดีเราก็สิปล่อย แต่ว่าสามตัวหางเดียวอะนะคะ สามตัวหางเดียว สามตัวบน
มีไม่หลายหางเนาะ เลขเจ๊ใหญ่
แม่น
ครับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 นี้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่าท่านส่งมายังไงเราก็นำเสนอไปอย่างนั้นนะครับเนาะ
ส่วนมากก็เข้าดูอยู่เนาะ งวดที่แล้วพลาดไปเข้าอันตำลาวกับลอตเตอรี่
ครับผม ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม ขอบคุณสำหรับแนว